ครับตอนนี้ เราก็ได้รถพี่จะพาเราไปไหนครับ
ไปร้านกาแฟใจแอนเลย
ร้านกาแฟใจแอน
ครับแล้วก็เข้าที่พัก
เยี่ย โอเค กี่กี่ชั่วโมงพี่
ชั่วโมงกว่าพี่
แม่เจ้ากี่กิโลพี่
โอ้ไกลพี่ไม่ทราบเหมือนกัน
โอ้
ร้านกาแฟใจแอน
ผมจะไม่เมารถนะพี่นะ
เมาครับ
โอ้โห โอเค ลาผมลาแล้วนะ เชียงใหม่จ้าเชียงใหม่จ้า เราจะไปกำปอง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังเดินทางขึ้นสู่ สิบกิโลสุดท้ายของแม่คำพรนะฮะ ไม่รู้ว่าแม่คำพรเนี่ยเป็นชื่อภูเขาหรือชื่อคนนะครับ จุดที่ อยู่ขณะนี้ก็อากาศค่อนข้างเย็นแล้ว อากาศสบายๆชิล วีดี อี นะครับ ขึ้นเนินต้องใช้รถ ขับเคลื่อน ด้วยรถกระบะนะครับสนนราคาไม่รู้เท่าไหร่แต่แพคเกจจิ้งตรงนี้ก็ราวๆแบงค์เทาสิบใบมีทอนนะครับ ทั้งหมดหกคน มาจริงก็ห้าคนนะครับ บดีไป พบกับธรรมชาติ ร่มรื่นเขียวขจีนะครับโฟลว์เป็นของตัวเองเนี่ยมันทำให้เราอ่ะ ไม่ตัน จะพูดอะไรเราก็ไหลลื่นตลอดถ่ายอะไรเราก็คล่อง เวลาเราไปโพสต์เราไม่ต้องมีบทเราไม่ต้องมีสคริปต์ เพราะเรามี flow ที่ทำไงให้เรามี flow อันดับแรกครับ ทำสิ่งที่เราอยากทำ ต้องการ want น่ะ want มันน่ะ เวลา want มันเราจะหาความรู้เพิ่มหาข้อมูลเพิ่มโดยที่เราไม่ขี้เกียจไม่เบื่อไม่หน่าย และนี่คือครั้งแรกที่ผมมา แม่แม่กำปอนนะครับ นี่ เดี๋ยวพา มาเสร็จปุ๊บก็ อาจจะเบื่อแล้วนะครับสวัสดีครับ สวัสดีโหน่านั่งอ่ะ ทำไมอะนอน โอ้ สวัสดีฮีเลยอะนอน แม่จ้านโอ้โห โอ้ไม่น้องไม่มานั่งตรงนี้วะน้อง ดิเค อ๋ออ๋ออ๋อ ดิเค ทานน้ำรอดเนี่ยเหรอ โอ้ความเข้าใจส่วนตัวของเจนนะครับ ก็คือเราโตมาเราเรียนหนังสือ เรามีประสบการณ์มีครอบครัวจะโสดหรือจะอะไรก็ตามที สุดท้ายสิ่งที่เราจะต้องทำส่วนมาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องทำงานเพื่อให้ได้เงิน สุดแล้วจะชอบหรือไม่ชอบก็ต้องทำ สุดท้ายพอทำงานเราหมดไฟหมดพลัง หมด ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าเรากำลังทำอะไรอยู่หรือมาไม่ได้เอาไม่ได้หรือต้องทนอยู่ ส่วนหนึ่งก็ ออกมา หา ที่ผ่องถ่ายความตึงเครียด เอาเงิน มาทิ้ง แล้วก็แลกเปลี่ยนกับความรู้สึก กลับคืนมาให้กับเราได้กลับไปทำ อะไรก็ตามที่เราฝืนความรู้สึกหรือเรากดดัน ส่วนมากแล้ว ก็คงจะเป็นส่วนใหญ่ทั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะต้องต่อสู้ดิ้นรน ทำเงินให้ได้เงินมา เครียด แล้วเราก็เอาเงินมาทิ้งด้วยการผ่อนถ่าย แล้วกลับไปเครียด แล้วกลับมาผ่องถ่าย เป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับเพื่อนๆมีดีฮีเลยเพื่อนๆดูดิ คุณไม่มาดูเองคุณไม่รู้ว่ารู้อะไร รู้สิ่งที่รู้สึกอ่ะ ดูดิ มันเป็นบาดีฮี แม่จานบันพลเพื่อนๆเท่านั้นคันละห้าสิบบาทโอ้โห จอดยังมีคันห้าสิบบาทคุณไม่เห็นถึงความเป็นเนินของมันนะเว้ย เพื่อนๆ โอ้ โอ้โห
บอกบอกมาแบบ backpack ถ้าบอกมันมาเชียงใหม่นะแม่งคงจะสองกระเป๋าล้อลาก เหมือนเหมือนกับ
เย้ เพื่อนๆไม่รู้สึกถึงความลาดชันของมันหรอกเพื่อนๆนึกออกปะ คุณบอกใครเหรอ โอ้ ไม่พอ
ตู้เลยพี่
พี่ สุดยอดอ่ะ พี่โอ้โหใช้รถเทอร์โบป่ะ โอ้โห เอาใจช่วยเลยอ่ะ
เอาผมไม่ทานครับ
โอ้โห
ผมมีแล้วครับผม
พี่ชื่ออะไรอะครับ
กดครับ
ผมมาใจช่วยพี่เต็มที่เลยอ่ะ กึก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  ได้ได้เป็นไงลูกจริน
เออ เป็นไงบ้างเวียนหัวกันไหม
ไม่มี
ลูกพี่บอกว่ายังคุยกันแจ๋วอยู่ไม่เป็นไรหรอก
เออ
โอ้โห
ทีนี้เรามาที่ไหนครับจนตริน
มาที่ แม่คำปอง
ไม่ใช่ยังไม่ถึงใจแอนเชียงใหม่ไทยแลนด์นี่
อ๋อเจ อ๋อใจแอนเชียงใหม่ไทยแลนด์
อ่ะไปไปไปเดินเข้าไป ใช่พี่โหย สุดยอดเนอะ มังกรทองหรือเปล่าพี่ โอ้ เออเออใช่ใช่โตโยต้าแล้วโห อืม อืม เย็ด จุมตี ไม่กลัวเลยอ่ะ จะล่วงไปแล้วอย่างเสียวอ่ะ
มามานั่งถ่ายด้วยกัน
อืม
แน่นหน้าอกนี่เพราะอะไร
มันมีความกดหรือเปล่า
อืม เออหูหูแม่ก็ลั่น
หายใจอื้อหรือเปล่า
ครับ ดนตรี
โอเคหูลั่นเปี้ยเปี้ยเลย
แล้วตอนนี้เอาออกยัง
ตอนนี้หายแล้ว เมื่อตอนไปน่านเหมือนกันที่ขึ้นสูงสูงที่หยุดเวลานะ
อืม
ครูนั้นบอกให้ทำอย่างนี้แม่ทำอย่างนี้
แต่เอาอะไร ขับปุ๊บ
ไม่ตกก็แล้วกัน
โอ้ยสูงมาก
ครั้งหนึ่งในชีวิต นี่เป็นที่กะที่ที่ที่ใหม่ที่เก่าสำหรับหลายๆคนจะเป็นที่ใหม่สำหรับแม่จุมจีอีกแล้วเนี่ย สถานที่แห่งเนี้ยหนุ่มจะให้ถ่ายต้นไม้ต้นเนี้ยโอ้โห
ชาเขียวร้อนหนึ่ง
ให้แม่ขึ้นไปนั่งบนกิ่งต้นไม้นั่นนี่
โกโก้ร้อนหนึ่ง
ต้องต้องรู้จักรู้รู้จักด้วยก็จะทำ ถ่าย อ๋อนุ่มมั่ง
เอาละครับเพื่อนเจียนตอนนี้เจียนก็มาถึงจุดที่มากินคาเฟ่นะครับอยู่ที่หน้าบ้านใจแป้นนะครับ ที่ออกมาอยู่ด้านนอกนี่ก็คือหนีเสียงเพลงนะครับเบ็ดอยากจะได้ยินเสียงธรรมชาติจริงๆแต่ว่า ทาง เจ้าของร้านหรือว่าที่นี่เขาก็ยืนยันที่จะ เปิดเพลงนะครับก็มีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดสายนะครับ เป็น บรรยากาศโคตรเย็นสบาย โคตรแบบ โคตรเย็นสบาย เดี๋ยวเราจะ จากนี้ไปไปเข้าที่พักอีกสักครู่หนึ่งตอนนี้ยังเช็คอินไม่ได้ก็เลย ต้องมาแวะพักที่นี่ก่อนนะครับตาม โปรแกรมโอ้ยนี่มันอ่างน้ำนะครับ ดูดิ เออ โอเคเดี๋ยวเราไป สถานีต่อไป ค่อยมาดูกันว่าเจออะไรนะครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านป๊อก ตาม แฮ่แน่ตามความรู้สึกไปกับเจียนะครับชีวิตสดจริงนะครับกับทริปกับการตามหาความรู้สึกของคุณกับเราและใครๆหลายๆคนวันนี้ผมตามคุณจุมตรีนะครับมาที่แม่คำพรนะครับและเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับครับ แท้แน่จุมจี ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่ไหนครับจุมตรี
อยู่ใจแอน
ใจแอนอะไรเราหันไปอ่านสิปะโทที่นี่ที่ไหน
อ๋ออยู่ บ้าน
นี่อ่านตรงนี้สีขานนี่
ที่นี่บ้านป๊อกยินดีต้อนรับหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
หันมาคุยกับเพื่อนๆตอนนี้ภารกิจทริปที่หนึ่งของการไปที่แม่คำโพงตอนนี้เราแวะจุดแรกเป็นพิกัดที่ร้านกาแฟอะไรครับชื่อร้าน
ชื่อร้าน ไหนแล้วร้านกาแฟ
ร้านก็ใจแอนไงจุมเทรนช์
อ๋อร้านกาแฟใจแอนต้นไม้
อะไรทำไมทำไมลืมง่ายจังเลยอ่ะ
เออ ไม่ได้จำไง ไม่ค่อยจำอะไรมาใส่หัว
โอ้โห อะไรเนี่ย เออแล้ว
<laughs> ก็จะได้จำอย่างอื่น
แล้วจุดถัดไปเราจะไปทำอะไรจุมเทรนช์
ไปแม่คำปองค่ะ
ที่พักเหรอ
ที่พัก
แล้วทำไมเราไม่ไปเลยตอนเนี้ย
ก็ให้ให้ให้คนขับรถเขาผ่อนคลาย
ไม่ใช่เลยหมายความว่าเช็คอินบ่ายสองเพราะฉะนั้นน่ะ
อ๋อใช่บ่ายสอง
โรงแรมที่เป็นโรงแรมสากลน่ะจุมเทรนเขาจะพักเขาจะเปิดให้เข้าพักได้ประมาณบ่ายสองเช็คเอาท์เนี่ยไม่แน่ใจว่าเที่ยงหรือว่าบ่าย
อืม อ๋อ เขาเขาเขากินเวลาลูกค้าเปล่า
หรือสิบโมงนี่แหละมันกินอะไรล่ะมันสาจน โอ้วันนี้อากาศเป็นไงบ้างยุมเทรนช์
อ๋อ โอเค โห อากาศเย็นสบาย
อืม
เป็นที่เก่าที่ใหม่ที่ที่เก่าสำหรับคนอื่นนะคะแต่สำหรับจุมจี
เออ เดินดิจะไม่ทำไมจะต้องทำตัวแข็งอ่ะ
ใหม่ ใหม่ตลอด <laughs> ใหม่ตลอดเวลาเลย
เออ จุมเทรนนี่ อะไรวะชอบไหม
<laughs> เออชอบชอบ
โอ้ยตกใจเลยว่ามีเฮ้ยมากับลูกชายได้ไงวะทั้งทั้งที่มากับลูกสาว
อ่า สายลับ ตัวลึกลับแบบว่าตัวละครลับไง
เออ อ่ะถ่ายรูปเป็นที่ระทึกซะหน่อย
อืม
ไป นั่นน่ะไปนั่งเลยระวังดีๆเดินดีๆ ไปเอาละครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท็อปฮอลล์